เอาคือ ให้ตัวพี่ตัวน้องคักแท้ โอ้ยกะจักละเนาะปะนั่นว่าผู้เบาซ้ำน้อยคันว่าติดทหารสิบวชให้แม่พันว่า คันบวชรุ่นนี่สิบ่ได้สึกดอกตี้เนาะแม่เนาะ หมอแคนคู่ใจไปไหนไปด้วยหมอแคนสอปากแมวค่ะพี่น้องค่ะเป็นหยังคือว่าปากแมวเดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยรายงานตัวซะก่อน เอา แมวตัวผู้ แมวตัวแม่ ตัวแม่มันเสียงน้อยแมวกระเทย
บ่ได้เห็นจักตัวห้า
ขออนุญาตบาดคำเอาแมวตัวผู้กับแมวตัวแม่สิลอกขาของกันย่ามเดือนมืด อีหยังปู่ บอกว่าแม่นตื่นหมาบ่ โอ้ย ว่าสิลงมาเสียงคอยแถนอไปตะเป้าแค้นดังบ่เนาะเสียงปรบมือสดๆให้หมอแค้นสอปากแมวค่ะ โอ้ย จะแม่นบ่สมให้ประกาศ เนี่ยเปิดไมค์แค้นเนี่ยค่ะ เออเอาเป่าเป่าเดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยดอก เอามอนิเตอร์ไมค์แค้นอีกจังน้อยค่ะอาจารย์ คือนางมิดนางมีปานบุญแล้วแถเนาะบัดเนี่ย ตั้งใจฟังลำปะนี่บ่ย่านบ่ลำคืออยากอายแน่บ่แม่ โอ้ยนางเทียงทีรีปานใดโทรทัศน์สีไม่เอาโลด สาวอาริยาป่าแตกค่ะ เดินทางจากบ้านหนองแขตำบลโคกนาโกอำเภอปะติวจังหวัดยโสธรถือว่าบุญหลายสายเงาเนาะแม่เนาะบุญหอดยอดเกี่ยวบุญโยพลาทรงได้มาเสียบส่องสลองงานค่ะอยู่ไก่ปันได้ก็ได้มาหอดมาถึงถือว่าบุญหลายสายเงาบุญหอดยอดเกี่ยวนะคะได้มาร่วมกันร่วมงานได้มาร่วมบุญกับพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเฮายกแรกแหกหมานขึ้นหันสูงลงหันต่ำค่ะไหวอ่อยอคู่สะก่อนระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ยำข้าวมกผู้จกข้าวป้อนเลี้ยงได้เยมาเพิ่นว่าคุณคู่นั้นนักเกิงผู้ผาคุณบิดอนมารดาเปรียบปานบ่มีใดแม่นสิไปทั้งหน้ามาทั้งหลังก็แล้วแต่อาริยายกใส่เก่าเท่าใส่หัวเอาไว้เป็นบันไดขั้นแรกแหกหมานของการลองการล่ำค่ะคุณพ่ออำนวยอินทิวงศ์ค่ะแม่ครู่ทองแป่นพันบุภาแม่ครู่นวลนางป่าแตกคุณครูบาอาจารย์ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวยกแรกแหกหมานค่ะ เสียงแหบจักหน่อยโมเมนล่ำหลายเด้ค่ะไอหลาย <laughs> ไอเป็นไห้เป็นขึ้น2 เดือนล่ะใกล้คอยสิได้ผัวหมอล่ะไปหาดูกับบ่เศร้าจักเถื่อ โอโอละนอ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุละกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม สีอริยเมตตโยล้วนเตโน พุทโธจงมาปกมาบัง พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วสามประการ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังให้ผู้ขาลำมวน ในคืน นี้ โอ้โห ละนอ ละนวลเอ๋ย ค่ายอ่อจังไดสมาจับตะผู้เดียวแท้ ตีตัวนอนฟังล้ำผู้ได้น่ะนะ ค่ายอ่อแห้งบ่ ละแม่นว่า คุณนายแม่นว่าคุณนายข้าสาตุเด้อข้าสิย่อมือนอมย่อมือนอมตัวเล็กก่อนหักไว้ให้เก่าสาวอีนางนาดนอนสิย่อขึ้นใส่หัวคุณพระปนสิย่อขึ้นใส่เสียนคุณพระธรรมสิย่อขึ้นใส่เก่าคุณพระสังฆาเจ้าเอมาเขาเรือบังผู้ข้าตั้งอ้อว่าเบิดขึ้นผู้ข้ายืนถึงป่าไม่ซอยแนมน้ำปองกับนั่นเด้อนั่นเด้อกาทั้งสันนี้เจ้าผู้เหนือหัวพ่อแม่คอยมาซอยปองปองเก่าสู่ทางขุดหนักน้ำไตแผ่นธรณีขุดหนักน้ำไตแผ่นธรณีขอไอ้น้ำมาโปกซอยปองน้ำปองบัดนั้นเด้อบาดดังโยนางย้อนนางย้อนใหญ่ก่อนให้แตกเบิ่นให้มานังเบิ่นเบิ่นให้คนไหลอ่องถั่วแดนคงเขตแขนให้มาซอยมาสู้มาดูมาแนมัดหาลำหรือฟอนก่อนลำคาให้ไหลให้มาประนามแกงก่อนลำคาให้ไหลให้มาประนามแกงบาดยกแข้งยกขาให้ออกแสงมากมากป่านแก้วในมานี่มาเมื่อนี้ให้ลำมวนเกินเขาเข้ามาเมื่อนี้ให้ลำมวนเกินเขาแม่นบักใดมาเทียมยาให้มันลำใดคุณทั้งหลายให้มาปกมาปองหาคุณโออปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ข้าให้ตนเจ้าลำแงงสาทุเด้อผู้ข้าลำตลอดแจ้งตลอดแจ้งให้เสียงสว่างเสียงใสวานในยามีข้าให้ขาดลงเป็นมันหมอนั่นนอหมอนั่นนอหมอผู้ใส่มาลำสู่ลำสู่ยืนตายเกเดให้คนเฮตึงตึงให้คนเฮตึงตึงอีนางน้องเก่งละอาย <coughs> มันข้อบ่ลงแม่ เสียงเสลดข้าข้อแล้วมัน
เจ้ากับหมาดข้อกับควักไปแน่ใครหำก็แล่นไปอยู่สนน้อง
จากละเห็นพี่น้องตั้งใจฟังพ่อโล บ่มีแนวอันลองข้อกับบ่จักละเสียงก่อยเสลดหลายหลายมาเนี่ย <laughs> กินบ่ได้ดอกเว้าซื่อๆ เป็นเสียเป็นสาวเพิ่นบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์มันเหม็น <laughs> เว้าอีหลีได้แม่ แต่บ่กินก็เหม็นอยู่
มันเหม็นจะซื้อไข่อยู่ขอยันตาเจ้าเมาแล้วฮะสี่พวกคนตายเบิดบัน
ให้มันพอจักเทือในถอจะแม่นบ่พอโดนซะ <laughs> อ้าวอันนี้ยกแรกแหกหมานไว้อ้อยอกคู่และลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นยำข้าวมกผู้เพิ่นโจกข้าวป้อนเลี้ยงได้ไงมาอันนี้สาวอาริยาบ่เคยลืมยกใส่เก้าเท่าใส่หัวเอาไว้เป็นบันไดขั้นแรกแหกหมานแล้วบันไดขั้นที่สองต่อรองกันลงมา10 นิ้วของหมอลำอาริยากราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ต่อจากหันกราบเรียนคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านของเฮาทุกกรรมทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่รักษาความสงบรักษาความปลอดภัยเจ้าภาพเจ้าศรัทธา <coughs> พร้อม <coughs>
อ้ายมักตัว
พี่น้องผู้มาฟังลองฟังล่ำอันนี้ขอกราบขอไหว้ไว้เพิ่นมาไหว้ไว้เพื่อหยังพี่น้องไม่หยังอาจจะตื่นอีหลีสะบ่ เอาหมอลำผู้ใส่ก็ช่องขวัญอ่อนแท้
โอ้ยสว่าสิฮอดตีสองสิได้เฮ็ดประกันชีวิตไปพุ่นตัวน่ะ
หนูบอกแล้วมันบ่มียาแก้ไอบ่แถวเนี่ยเนาะ ทั้งลำ <laughs> อันนี้ไหวไว้เพราะหยังพี่น้องไหวไว้เพื่อความผิดความพลาดสีตีนก็ยังพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมลงห้องคำถึกบวงบาทข่วยบักตูย่อมตื่นไถแล้วเสียไปซ่ายังได้ภาษาหมอลำยางสองขาแม่นบ่คุณแม่เพิ่นว่าตั้งแต่ควายไทนาสีขาก็ยังลมผัวเมียคมกันแล้วทางแอวก็ยังเปิ้นเมียบ่จับใส่ให้บ่มีเขาว่าไงได้ อ้าวอวยมาบอกกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เพิ่นมีความเสื่อว่าบาปมีเสื่อว่าบุญมีจังได้ร่วมกันสร้างน้ำกระทำบุญเพิ่นจังว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม่ดอกผ้ากลางเปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮอนไปอิ่มท้องเขาปุ่นผู้บ่กินเจ้าภาพเพิ่นท่านขังยิ่งใหญ่เด้อค่ะเด้อไผอยากได้หยังไปขอน้ำเจ้าภาพค่ะเมื่อเนี่ยเพิ่นท่านตัว อยาก ผู้ลองคนโอ้ดีใจขอได้อีหลีบอกขอได้เบิดสูแนวแน่อยากแน่กินตัวแม่กับเขากับน้ำแต่ว่าอย่าขอแนวเดียวอย่าขอลูกกับเมียเพิ่นเด้อมันสิถือคอน ขอแนวเพิ่นท่านนั่นล่ะเนาะแม่เนาะอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเพิ่นมีความเสื่อว่าบาปมีเสื่อว่าบุญมีเพิ่นจังว่าบุญสิเกิดขึ้นได้ย้อนประกอบผลทานศีลกับท่านครัวกันปันไว้ศรัทธาได้ลงความว่าเห็นเสือท่านแต่ละเลือดเนื้อบังให้ทอดท่านคำว่าศรัทธาทานผู้ที่อ่านนอนนึกว่าบาปมีบุญมีจังเกิดเป็นศรัทธาได้เอาจิตใจลงตั้งตึกต่ออังว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั้นสิเกิดนำ สาธุเด้อผู้มีใจให้แก่กาโอบออมอาลีมีศรัทธาจาคะมีจิตปาสาทะเหลื่อมใสใจบุญมีเมตตาการุณทำทานกันชอบท่านแนวถูกระบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดาเหตุข้องของเก่าบ่มีการสูญเปล่าดอกคุณพ่อท่านไปขอแต่ให้ใจใส่ต้องเป็นบุญอันเลิศบอกว่าได้ไปเกิดคักแน่เมืองแม่นบอกว่าได้ไปเกิดคักแน่เมืองแม่นบอกมีความห่วงแหนหรือขีตะนีปรารถนาเอาที่สุขอนันตังในแก่นิพพานังสุขจริงยิ่งยอดด้วยใจใสสปอร์ตนี่บ่ห่วงอะไรว่าแต่ท่านลงไปน้อยหลายกะสร้างท่านวัตถุต่างๆเขานำซ้ำป้าขอให้ปรารถนาเอาเด้อโมเจ้านี่ละท่านเป็นเขาในใจคิดอ่านปัจจัยท่านเธอนี่บุญสิอยู่ซอยสู้สาธุเด้อเทวดาผู้หูให้ลิงซองยันเทียมเป็นสักขีพยานว่าได้ท่านลงไปแล้วให้แม่ธรณีแก้วเห็นดีเป็นชอบท่านประกอบแก่กาศรัทธาเจ้าผู้แต่งท่านของที่ท่านทอดลงไปให้เหลื่อมใสมงมงดังมณีโซ่แก้วพระอินทร์แนมเห็นแล้วพ้นท่านอย่าได้ตำเขียนใส่แผ่นทองคำจาลึกลงซื้อไว้บ่มีให้เจ้าเสื่อมสูญพันว่าศาสนาพุ่นคักแน่สิเห็นผลสิได้โดนมาถึงแน่นอนตอนท้ายสิท่านลายหรือน้อยแนวใดแนวแต่ฝูงหมูกวยและอ้อยแพ้ผ้าเจ้าคาแพงเงินบาทแบ่งหูแองทองคำท่านของข้าวของดำเครื่องกินหรือเคี้ยวท่านเขาในเฮาเลอเจ้าบักเน่าย่อมสมเบอร์สาธุเด้อหมู่เจ้าพ้นท่านนั้นอย่าได้เสียเงินบาทเบียที่ท่านทอดลงไปเป็นสลึงหรือไพ่ไหลมาตามกลพ้นท่านนั้นสินำมาถึงทีเส้นฐานะบารมีท่านสนอมือนี้บุญสีได้ดังวังทานังเมปริสุทธังนิพพานังปรมังสุขังปังสิเปให้ปังจำเมาเด้อพอถ้านางนั้นเปตอเรียกว่าผลทานแม่นี่เป็นสถานของเฮาผู้ให้ส่วนปริสุทธังนั้นได้เป็นเครื่องจบดีส่วนปนาปีเป็นหนทางข้างหน้าสุชาดาได้ท่านเข้ามัทุยาปายาตให้แก่พุทธเจ้าก็ยังได้ส่วนพลาสุธรรมมาได้ท่านยอดซอป่าเท่ามาขมานบปรารถนาไปพบอยู่วิมานเมืองฟ้าสุจิตตาสุนันทาได้เป็นเงาเมียพยินคือเก่าซาตัวเด้อหมู่เจ้าท่านแล้วอย่าจมหาท่านแล้วอย่าจมหา ละแม่นว่าเดชายแม่นว่าเดชายฟังเด้ออายชายหญิงถูกหมู่ฟังเด้ออายชายหญิงถูกหมู่ขอประกาศให้หูวันนี้ผู้ฟังผู้เพิ่นตั้งใจแต่งทำทันสลาการลงทุนอมากไม่หลายล้นละเงินเป็นต้นละสถาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นพาหมู่ให้ทำสร้างแต่งบุญละพอไอ้พอย่างก็เป็นบุญบุญละแม่ไอ้แม่ย่างก็เป็นบุญบุญกว่าสิฮอดวันนั่นละบ่จักยังเขาเป็นยังอังเฮือนแนวสื่อไว้ซ้ำถึงมือวันงานจนวิ่งจนวิ่งละบ่ได้อยู่นิ่งนิ่งเนื้อไตแลนหาหา ศรัทธาผู้เป็นเจ้าภาพศรัทธาละผู้เป็นเจ้าภาพดิฉันน้อมกราบอนุโมทนาน้อมจิตก็น้อมใจได้นะ น้อมจิตก็น้อมใจได้นะอนุโมทนาร่มเป็นแรงใจ ศรัทธาละผู้เอาใจใส่ทุกอย่างขอให้สำเร็จเสร็จการทั้งหมดละทั้งมวลลูกหลานทั้งหมดทั้งมวลลูกหลานที่มาร่วมงานอุทิศทำบุญวิญญาณบุญผู้เหล่าไหลละลวงละลวงของหลุดละลวงอเวนให้สู่แนวพลบาปแล้วหลังจากทำบุญในสละลงพ้นอมากไม่กองใส่ท่านไปให้ผู้เล่าไต่หายห่วงหายห่วงละของหลุดละลวงอเวนให้แน่นอนละฟังเอาถอนละฟังก่อนเสริมทรงเสริมทรงผู้ตกลงแต่งสั่งละบุละไว้ใส่ตัวพอไอ้พอบ่มีได้เกือกลัวเกือกลัวเกี่ยวคุณมัวมาห้องได้เสียเงินเสียทองแต่กองบุญตังฟังเด้อพอว่างสิเอาตนเขากับเนลพะในมุมฟังมุมฟังละพักกันละเต็งตั้งอาบุละไว้ใส่โตกองบุญตังแมนโจโกสาเสือมอนมูลบ่ได้บุญไปเบิดสู่อันวันนี้บ่ลำดีคือข่อยอารยามาแอวมาแอวใดหัวจักแท้แล้วบุญสิได้ซ้ำใด ซ้ำใดบุญสิได้ซ้ำใด พอกันเทือแรกแหกมันค่ะกับอาย อภิชัยใจดีพอกันเทือแรกแหกมันบุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวค่ะมีบุญมาพลาทรงจังไดมาหอกหนาเจอตากันเนาะแม่เนาะคอยเบิ่งคอยแง่งค่ะถือเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนของพี่ของน้องบ้านเฮาอาริยานี่ถือเป็นน้องใหม่น้องใหม่ในใดน้องใหม่ในสายหมอลำก่อนประยุกต์สมัยตะกี้ลำสิ่งไอมันต่างเก่า เบ้าเพิ่นการลองการล่ำนี่มันบอกคือเก่าเนาะแม่สมัยรุ่นครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดนี่บ่ได้ใส่เหียนใส่เขินแนวนี้ หมอลำผู้ยิ่งนี่ใส่ผ้ามีผ้าไหมว่าซั่นเถาะหมอลำผู้ใส่ก็ใส่ผ้าสโลงลำ ลำตะกี้ลำแนวใด ลำตะกี้ลำแนวใดแม่ลำโจดแก่แปรถามลำซอลำซักขันไผลำบเก่งตนหันแลนหนีก็มี ไฟเวทีกะบ่มีแจงมีหงไต่ขี้กระบองลำแมนบ่ไอ เกิดท่านอยู่บ่โอ้ยหนูเกิดบ่ท่านคือกัน <laughs> ลำแบบสอดแจงจังปางพุ่นละโอ้พุ่น <laughs> หมอแค้นตกมาไปนี่
76 ปี
โอ้ยจะแม่นเบาแห้งเนาะ76 ปีพะนะ โอ้ย ปานนั้นว่าสิบวชให้แม่ บอสิเว้าสุพี่สุน้องฟังว่ามันต่างเก่าขึ้นหลังสุมือมันเป็นหมอลำสิงหมอลำสัก
คอยเลี้ยวเบิ่งมัน76 ปีดอกสาธุอีพอแขวเราปวงบ่ท่านเบิดอยู่ก่อนมันเด็กน้อย16 ปี
เปรียบเทียบการลองการล่ำสมัยแต่กี้แต่ก่อนอาริยานี่ถือว่าสืบห้อยตาว่าห้อยปู่แม่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหมอลำก่อน สมัยแต่กี้ล่ำแนวใดแม่มาพ่อหน้าเจอตาหมอลำผู้ชายเพิ่นมาจังใดเมื่อนี่มาเห็นอายอสง่าคนงาม มาเห็นแล้วก็อยากถามความจริงเมืองแน่ พวกคุณพ่อคุณแม่ล่ะพี่น้องปองไปแนวเด็กคนทั้งหลายสงสัยกันอยู่ ว่าหมอลำทั้งคู่วันนี้แม่นไผเพิ่นจ้างได้ผู้ใดให้มาลำมาลองกะเทิงเอาเทิงทองสู่แต่เว้นเว้นไผกะว่าอยากเห็นสุตาสุนาว่าในหมอลำซามีชื่อเสียงดังได้บักหยังกับอีหยังคนจ้าคนเว้าทั้งผู้หนุ่มผู้เฒ่าละเบิ่นเบิ่นโซกันบัดมาแล้วโตฉันละได้ยินเพิ่นว่า แล้วบัดนี้ตั้งท่ายกนี้สิถามว่าจังไหนคนงามตกลงแล้วตีอภัยเด้อคุณเพียว่าน้องรบกวนบ่ได้มาสอบสวนคือเป็นตำรวจเอามาละผู้ชายคือส่องลึงมือแท้แม่ จังพ่อกันเทือแรกต้อยบ่ไดคือเสยอยู่แม่ โอ้ยจังบ่เอิญมาพ่อกันตาโดนโดนเนาะอาจารย์สันกระได บ่ได้มาสอบสวนคือเป็นตำรวจบ่ได้มาหาตรวจสอบใส่ไทยถูเนื่องจากว่าคนดูนี่สงสัยกันมากเป็นจังใดกะหาขอโทษขออภัยอันนี้ล่ำโจทย์แก้แปรถามได้แม่ล่ำแบบสมัยโบราณว่าสันเถาะเฮ็ดให้แม่ยาฟังบ่เทื่อคืดพ่อความเก่าความหลัง แล้วแม่นจะอยู่บ้านใดตำบลหมู่ทีเป็นแจ็คกินหินอีเสือเผาวงศาการทำให้ทำหน้าสมบูรณ์ดีบอเป็นจังไดแล้วนอการค้าการขายราคาหยังไอไส้มันดีก็มู ราคาหยังนอดีก็มู หมูกะบอดีได้ไอ ราคา หอสละอี ราคาหยังไอ้ไส้มันดีก็มูปอมันอ่อยสามอย่างนี้อันใดดีก็มูปีนี้ราคาเป็นจังใดแล้วนะแนวใดให้บอกเขาขายส่งเมืองนอกปีละจักตันผู้ใหญ่บ้านกำนันเงินเดือนจักหมื่น อันนี้ล่ำซอล่ำสักซอกันไปเรื่อยๆว่าสั่นพอ บัดนี้ เอ้า อันนี้บ่แม่นหยังได้แม่เจ้าภาพเพิ่นสั่งให้ล่ำก่อนหัวคำเสด็จเดี๋ยวเนี่ยจังยาวว่าสั่นแม่เจ้าภาพแล้วว่าอาริยาก็เลยล่ำใส่แค้นยาวเนี่ยจักหน่อย ยาวเลยพะนะ ให้ยาวไปแม่ บ่เอาว่าสั่น <laughs> เบ้าเพื่อนนี่การลองการล้ำสมัยตะกี้แต่ก่อนมันต่างเก่าขึ้นหลังล้ำซอล้ำซักเป็นแนวนี้บัดนี้บ่ต่างแต่ความหลองความล้ำได้แม่ต่างหอดเสียงแค้นเสียงแค้นสมัยตะกี้ดังมวนนะฟังเสียงแค้นจักหน่อย โอ้ยคนอ่อนซ้อนผู้นอนฟังล้ำเด้ ว่าเพื่อนเอาผัวกะสิเอาแนวนี้ละไอ้เนี่ย ผัวเจ้าผัวนายตำรวจทหารกับบ่มักดอกค่ะขี้ข้านรีดผ้าค่ะ มักรุ่นนี้ละนะบ่อาบสามมือก็อยู่ได้เนี่ย จ้าหนูมักแนวนี้ล่ะ <laughs> แลนแทนเลยเท่าเอแลนแทนแลนแทนก็เลยเท่าเอแลนแทนตุ่มที่ที่ตุ่มพี่ตุ่มน้อง แลนแทนก็เลยเท่าเอแลนแทนแลนแทนก็เลยเท่าเอแลนแทนเงินบ่มีกะกู้พี่ยืมน้อง ไอ้เขาเป็นพี่น้องกันบ่ ให้ยืมเงินแน่ เอาเงินบ่มีกู้พี่ยืมน้องเนาะ แลนแทนกะลอยเท่าเอแลนแทนแลนแทนกะลอยเท่าเอแลนแทนเมียบ่มีกะตอกพี่ตอกน้องไอ้เขาเป็นพี่น้องกันบ่
มองนี่คืออยู่
เอามาสั่งหมอลำผู้ใส่แถมเมีย แข่งลำละเพิ่นว่าแข่งฟอนแข่งลำละเพิ่นว่าแข่งฟอนแข่งผู้ใดสิอ่อนมาฟอนได้หลายหลาย เบิ่งวาดฟอนซะก่อนแม่ เว้าพื้นอาริยานี่เป็นผู้หญิงซื่อๆได้แต่ว่าเป็นคนแข็งแม่ แต่เกิดก็เกิดวันอังคารอยู่ แต่ว่ามันสับกันหมอลำผู้ชายเพิ่นผัดสีแข็งแต่อยู่อันตารางเนี่ย หนูผันแข็งตามือ ฟอนแน่ได้กับบ่อ่อน มือของอ่อนแต่ว่ามักของแข็งเพิ่นว่า แข่งลำละเพิ่นว่าแข่งฟอนแข่งผู้ใดสิอ่อนมาฟอนได้หลายหลาย อันได้ฟ้อนแขนเดียวเนาะแม่เนาะตะกี้มันสิมีไม้เด้อันกระดอลงมาเนาะไอ้เนาะ ไม้กระดอ เกเดบ่เอาไม้เกเดลงมามันก็เลยได้ฟ้อนสองมือ จ้า ยาวบ่ค่ะ ยาวบ่ค่ะเอาแม่เฒ่าอาจารย์ต้องตีเฮายาว ยาวเร็วๆจะภาพช่างเลยเร็วๆยาวเอไมเนอร์นะคะ เฮ้ย ใส่หลังเงินน่ะนะมาขอยาวแท้ ว่าเพื่อนอาริยาดีใจง่ายแท้เด้อคันว่า เนี่ย ขอบคุณค่ะ เอาคนละชา เอามือจากไหนมาอุ่นไปตะของใหญ่แท้ <laughs> เอาคนยอโสของใหญ่เนาะ
ยำเนี่ยปลาหมึกถือไว้โดนลายมันสิหักหลัง
เขาจังเมื่อน้ำกันพะนะ เฮ้ย อีแม่เธออยากล่ำแซ่แค้นกับมาสั่งไหมนะแม่เด้อ เฮ้ย หมอลำผู้ชายจังไหนคือเดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังบ่เป็น ไฟดัน <laughs> บอนแบนลำซิ่งได้มาได้ <laughs> เจ้าเอ็นเด้าฟ้าเปลี่ยนเห็นบ่ แลนไปผุนกระเด้าอยู่ทั้งผุนแลนมาเพียงกระเด้าอยู่ทั้งเดียว
เขาน่ะมันเดาฟ้าปีนแต่ว่าข่อยนี่มันเดาอยู่กับที่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ ขอเสียงเจ้าภาพนะคะ อีแม่เจ้าภาพเขาคือนั่งกอดเอิกเนาะบัดนี้เนาะแม่ถือใจหรือบ่ถือใจเนาะบัดยาวเนี่ย วันนี้เป็นวันงาน วันนี้เป็นวันงานทุกท่านละมาทำบุญลุงป้ามาจะโจรสักละทุนทั้งเงินทอง เข้าของมีอะไรละคนก็มากมาเนืองนองเจ้าภาพสุขสมปองอยากพี่น้องก็สมใจ เฮ้อ จะไก่เด้อ สินแสดงคอยออกเงาเงาได้แนวคอยคนผู้เงา <laughs> โอ้คือบ่เตยเนี่ย ฮะ โอ้เลขบัญชีบอกค่ะมีค่ะมีค่ะ พร้อมเพย์มาเอาโทรศัพท์มาเลยแล้วสิกดโอนเองเลยแล้วคอยถนัดเนี่ยทั้งโอน เดี๋ยว อ้าวฮันนี่ฮันนี่ขันตกบังคอน บ่คอนสิแลมพรยาพอ ยาพอ ยาพอ มื้อนี้เนาะ พระได้ก่อตั้ง ก่อตั้งละพอละสร้างให้ทาน สละทุนเด้อละแม่นว่านั้น ว่านั้นละสมหมู่เงินทอง เข้าของ หลายแนว หลายแนวแต่งทานวันนี้ มีใจกว้างละศรัทธาล้นเหลือได้ สมชื่นเด้อละแม่ละมากล้น มากล้นละคนอ่อ